สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมถาสถาพรเกื้อสกุลนะครับกับรายการ World Focus นะครับ เราเจอกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับกับเรื่องราวสถานการณ์โลกที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับโดยเฉพาะความขัดแย้งทางทหารระหว่างทางด้านอิหร่านกับทางด้านอิสราเอลแม้ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นจะหยุดยิงกันไปแล้วแต่หลายฝ่ายมองว่าเป็นการหยุดยิงที่เปราะบางและมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งครั้งใหม่ขึ้นมาได้นะครับล่าสุดนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดความขัดแย้งครั้งใหม่ขึ้นมานั้นเนี่ยครับครั้งนี้มันจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับรัฐยิวหรือว่าสำหรับอิสราเอลนะครับซึ่งแหล่งข่าวนิรนามในสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านนั้นได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับสำนักข่าว RT นะครับผมก็ขออนุญาตหยิบยกมาเล่าให้คุณผู้ชมนั้นได้ฟังกันโดยเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าอิหร่านขณะนี้เข้าใจจุดอ่อนของศัตรูคู่แค้นอย่างอิสราเอลแล้วนอกจากนี้แหล่งข่าวยังอ้างว่าอิหร่านนั้นยังคงมีขีปนาวุธขั้นสูงอีกจำนวนมากในคลังแสงซึ่งสามารถที่จะเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้แบบสบายๆในขณะที่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานั้นอิสราเอลเปิดฉากโจมตีอิหร่านโดยอ้างว่าอิหร่านนั้นใกล้จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์สำเร็จการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลก็พุ่งเป้าไปสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์และเป้าหมายทางทหารของอิหร่านส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก รวมถึงผู้บัญชาการทหารระดับสูงแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อกันว่าเกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์ของประเทศคือรวมๆแล้วทั้งพลเรือนทหารและก็นักวิทยาศาสตร์นั้นเสียชีวิตไป900กว่าคนด้วยกันต่อมาวันที่ 22 มิถุนายน 2568 สหรัฐนั้นก็เข้าร่วมปฏิบัติการโจมตีโดยทิ้งระเบิดใส่สถานที่นิวเคลียร์ของอิหร่าน 3 แห่งด้วยกันรวมถึงโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมในเมืองนาธานและก็ฟอร์โดฝ่ายอิหร่านนั้นซึ่งปฏิเสธว่าไม่ได้มีเป้าหมายในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ทางทหารก็โต้กลับด้วยฝูงโดรนพลีชีพแล้วก็ขีปนาวุธจำนวนมากยิงเข้าใส่ดินแดนของอิสราเอลรวมถึงฐานทัพอัลอูเดสของสหรัฐในกาตาร์และฐานทัพสหรัฐบางแห่งในอิรักอีกด้วย สงคราม 12 วันดังกล่าวนั้นสิ้นสุดลงด้วยการหยุดยิงที่สหรัฐนั้นเป็นผู้ไกล่เกลี่ยแล้วก็มีกาตาร์เนี่ยเข้าร่วมด้วยนะครับซึ่งแหล่งข่าวจากทางด้านอิหร่านนั้นบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอิหร่านจะทำให้สงครามครั้งหน้ากับทางด้านอิสราเอลนั้นเป็นครั้งสุดท้ายครับบุคคลนิรนามรายนี้บอกว่า ความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลล่าสุดนั้นอิหร่านได้ค้นพบจุดอ่อนของระบบไซออนิสต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหล่งข่าวยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสาธารณรัฐอิสลามแห่งนี้ยังมีขีปนาวุธรุ่นใหม่จำนวนอีกหลายหมื่นลูกอยู่ในคลังแสงและหากเกิดความขัดแย้งทางทหารอีกครั้งอิหร่านจะยิงขีปนาวุธใส่อิสราเอลวันละอย่างน้อยหลายร้อยลูกด้วยกัน คำกล่าวของแหล่งข่าวดังกล่าวนั้นบอกว่ารัฐบาลอิหร่านได้รับการสนับสนุนทางสังคมในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนทั้งจากประชาชนในประเทศและก็ชาวอิหร่านในต่างประเทศเพื่อใช้โอกาสทางประวัติศาสตร์ในการทำลายภัยคุกคามจากระบอบอิสราเอลอย่างถาวรต่อไป แหล่งข่าวยืนยันนะครับว่าแม้ผู้นำของอิหร่านนั้นจะตระหนักดีว่าสหรัฐมีแนวโน้มที่จะเข้าช่วยเหลืออิสราเอลหากเกิดสงครามขึ้นอีกครั้งแต่อิหร่านนั้นก็พร้อมรับมือกับความท้าทายนั้น ด้านอัญญาตอลออาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านก็กล่าวถึงปฏิบัติการตอบโต้ของประเทศต่ออิสราเอลและสหรัฐนะครับบอกว่าการตอบโต้ทางทหารของอิหร่านได้ทำให้อิสราเอลนั้นแทบจะเป็นอัมพาตและพังพินาศบอกด้วยว่าระบอบไซออนิสต์คงถูกทำลายสิ้นไปแล้วหากไม่เพราะการแทรกแซงของสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐก็ออกมาขู่จะโจมตีอิหร่านเพิ่มเติมหากว่าสหรัฐนั้นเนี่ยครับ กับทางด้านอิหร่านนั้นยังคงที่จะขัดแย้งกันอยู่แบบนี้และอิหร่านนั้นยังที่จะยืนยันในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ต่อไปหรือว่าพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ต่อไป นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลเองนั้นก็ยังไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้นะครับในการที่จะโจมตีอิหร่านอีกครั้งหนึ่งในขณะเดียวกันนั้นครับกองทัพของอิหร่านก็บอกว่าพวกเขาได้มีการเพิ่มระดับการเตรียมพร้อมและก็ขู่นะครับว่าจะมีการตอบโต้อย่างรุนแรงและทำลายล้างสำหรับการโจมตีใดๆก็ตามจากกองกำลังของอิสราเอล ผู้สื่อข่าวนั้นเนี่ยครับได้มีการติดต่อไปยังสำนักงานนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลและกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเพื่อขอความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งนี่เป็นการนำเสนอของเว็บไซต์ Newsweek นะครับเขาบอกว่าคำเตือนจากกองทัพอิหร่านเป็นสิ่งที่บ่งชี้ถึงความตึงเครียดที่ยังคงอยู่ในภูมิภาคและภัยคุกคามจากการกลับสู่สงครามเต็มรูปแบบแม้จะมีการตกลงหยุดยิงกันอย่างที่ผมเรียนไปแต่ต้นครับว่ามันเป็นการหยุดยิงที่เปราะบางมีโอกาสที่จะเกิดการดำเนินการทางทหารกันอีกระลอกแทนที่จะมีการแสวงหาการเจรจานิวเคลียร์กับรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ล่าสุดอิหร่านนั้นกลับส่งสัญญาณท้าทายครับ โดยบอกว่าพวกเขาจะระงับความร่วมมือกับผู้ตรวจสอบสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศของสหประชาชาติหรือว่า IAEA ห้ามผู้อำนวยการห้ามเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปในประเทศด้วยนะครับ ทางด้านอิหร่านนั้นก็บอกนะครับว่าตอนนี้กองทัพอิหร่านนั้นมีความพร้อมมากกว่าในอดีตและในกรณีที่มีการรุกรานใหม่โดยระบบไซออนิสต์พวกเขาจะต้องเผชิญกับการตอบโต้ที่รุนแรงและก็ทำลายล้าง ทางด้านพลจัตวาอาโบฟาเชลเซคาซีโฆษกของกองทัพอิหร่านก็บอกว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยพวกเขาเตรียมพร้อมในการที่จะตอบโต้อิสราเอลในทุกรูปแบบ โดนัลด์ทรัมป์เองก็บอกว่าการโจมตีของสหรัฐก็ส่งผลให้มีการทำลาย ทางด้านโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเรียกว่าแบบราบคาบไม่อยู่ในสถานะในการที่จะเพิ่มคลังยูเรเนียมเพิ่มเติมขึ้นมาอีกได้อีกต่อไปหรือว่าถ้าจะทำนั้นเนี่ยครับก็จะต้องใช้เวลาอีกหลายปีในขณะที่ความขัดแย้ง 12 วันที่ตามมาหลังจากการโจมตีของอิสราเอลต่อโรงงานนิวเคลียร์ศูนย์กลางทางทหารต่างๆของอิหร่านนั้นก็สิ้นสุดลงด้วยข้อตกลงหยุดยิงที่มีสหรัฐกับกาตาร์เป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับแต่ยังไม่มีสัญญาณของข้อตกลงที่ยั่งยืนอัญญาตอเลาะอาลีคาเมนีอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านก็ออกมากล่าวย้ำนะครับบอกว่าตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์นั้นกำลังกลายเป็นศัตรูของพระเจ้าในขณะที่ผู้นำ สูงสุดทางศาสนาของอิหร่านเองนั้นก็ออกมาประกาศคำสั่งฟัตวาครับในการที่จะไล่ล่าโดนัลด์ทรัมป์และก็เบนจามินเนทันยาฮูโดยการประกาศให้ชาวมุสลิมเนี่ยคุณผู้ชมครับคือเรียกว่า จัดการกับทางด้านโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็เบนจามินเนทันยาฮูได้ทันทีในขณะที่ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยพวกเขาไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำจะทำได้จริงสิ่งที่เราทำนั้นน่าทึ่งมาก และบอกว่าอิสราเอลนั้นได้สร้างความเสียหายให้กับทางด้านอิหร่านแต่สุดท้ายคนที่สร้างความเสียหายขั้นสูงสุดให้กับอิหร่านก็กลายเป็นสหรัฐอเมริกาดูเหมือนว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นภาคภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ในขณะที่ทางด้านอาลีซัมคานีนักการเมืองอาวุโสของอิหร่านก็บอกนะครับบอกว่าแม้จะมีสมมุติฐานว่าโรงงานถูกทำลายทั้งหมดเกมมันยังไม่จบครับเพราะวัสดุเสริมสมรรถนะและความรู้ความชำนาญมันพัฒนาขึ้นมาในประเทศอิหร่านและเจตจำนงทางการเมืองยังคงอยู่ตอนนี้ความริเริ่มทางการเมืองและปฏิบัติการพร้อมกับสิทธิ์ในการป้องกันตนเองอิหร่านก็มีอย่างชอบธรรม และสิ่งที่สำคัญนั้นอิหร่านเป็นผู้รู้และผู้เล่นที่ชาญฉลาดหลีกเลี่ยงการยิงแบบสุ่มสี่สุ่มห้าสิ่งที่น่าประหลาดใจมันก็จะตามมาหากว่าอิสราเอลหรือว่าสหรัฐนั้นต้องการที่จะเล่นงานอิหร่านอีกระลอกดังนั้นคุณผู้ชมครับ อนาคตการเจรจาเรื่องของนิวเคลียร์ทางด้านฝั่งของอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาที่ชะงักไปจะกลับมาสู่การเจรจาอีกครั้งหนึ่งหรือไม่นั้นก็คงจะต้องติดตามกันเพราะตอนนี้เนี่ยฝั่งของอิหร่านนั้นก็บอกว่าจะไม่มีการเจรจาแม้กลุ่ม G7 นั้นจะออกมาเรียกร้องให้สหรัฐตั้งโต๊ะเจรจากับอิหร่านอีกระลอกแต่อิหร่านบอกว่าจะไม่เจรจาจนกว่าสหรัฐนั้นจะรับรองว่าจะไม่มีการโจมตีอิหร่านอีกต่อไปในขณะเดียวกันนั้นอิหร่านยืนยันสิทธิ์ในการที่จะเดินหน้าพัฒนาเรื่องของนิวเคลียร์เพื่อใช้ในเรื่องของพลเรือนล่าสุดครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียคุยกับเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสก็ยืนยันในหลักการนี้เช่นเดียวกันว่าอิหร่านสามารถมีนิวเคลียร์ได้แต่เป็นนิวเคลียร์ทางพลเรือนนั่นเป็นสิทธิ์ของอิหร่านนะครับและ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางณขณะนี้สิ่งที่จะหาจุดร่วมได้นั่นก็คือการลงสู่โต๊ะเจรจาแล้วก็พูดคุยกันจะหาทางออกกันอย่างไรเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยครับจะทำให้ภูมิภาค แห่งนี้เนี่ยครับอ่อนแอและก็อ่อนไหวในขณะที่ทางด้านทูตสหรัฐประจำ ทางด้านทูเคียนะครับก็ออกมายอมรับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานะของทูเคียเช่นเดียวกันว่าทูเคียนั้นจะเข้าข้างฝ่ายใดถ้าทูเคียเข้าข้างฝั่งของอิหร่านนั้นก็จะทำให้สถานการณ์มันยิ่งรุนแรงมากขึ้นเพราะว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยครับก็จะไม่มีมิตรในการที่จะเชื่อมโยงในภูมิภาคแห่งนี้ก็คงจะต้องรอดูครับคุณผู้ชมครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะฝั่งของอิหร่านนั้นประกาศแล้วครับว่าถ้าสู้รบกับอิสราเอลอีกครั้งมันจะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายแต่สงครามครั้งนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่หลายฝ่ายนั้นกำลังห่วงกำลังวิตกไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นเพราะมันอาจจะนำพาไปสู่สงครามโลกครั้งที่3ครับ